สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ ซึ่งมันมีกระแสนะฮะ เริ่มที่จะแบบโด่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากซีรีส์ที่มีชื่อว่ากันนิบาลนั่นเองนะครับ ซีรีส์กันนิบาลนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการ์ตูนชื่อเรื่องเดียวกันนะครับ ของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนแนวสยองขวัญสืบสวนสอบสวนนะครับ ผลงานของอาซึชิ อิวาโมโตะนะครับ ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกใน 2557 นะครับ แล้วก็ได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า GANNIBAL ใน ดิสนีย์พลัส นั่นเองนะครับ เรื่องราวของเรื่องนี้นะครับ ก็จะกล่าวถึง ไดโงะอากาวะนะครับ นายตำรวจหนุ่มเนี่ยที่ย้ายครอบครัวมาประจำการอยู่ที่หมู่บ้าน คุเงะมุระอันเงียบสงบนะครับ แล้วก็มีหิมะตกตลอดทั้งปีนะครับ มันเป็นชานเมือง ที่ห่างไกลผู้คนของญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่เพราะเหตุผลกลใดนะครับ แต่ว่าเหมือนตัวพระเอกเนี่ยจะมีปมในใจอะไรบางอย่างอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะมีลูกสาวกับเมียเขานะฮะที่ตามติดกันมาด้วยนะครับ ลูกสาวเขามาชิโร่เนี่ย ก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักนะฮะ แต่ว่า มีความผิดปกติบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เธอเนี่ย ไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ในการ์ตูนมันก็จะค่อยๆคลายปมไปทีละเรื่องให้เราได้รับรู้กันนะครับ แต่ประเด็นนะฮะจะไม่ได้อยู่ที่ตัวลูกสาวของเขา มากนักนะครับ เพราะว่า ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย เขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ ได้มาแทนเจ้าหน้าที่ คาโนะนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคนก่อนที่เคยมาอยู่ในตำแหน่งของไดโงะอากาวะที่เขาย้ายมาหรือว่าพระเอกของเราย้ายมานั่นเองนะครับ คาโนะเนี่ย เขาเป็นนายตำรวจเนี่ยที่หายตัวไป นานสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าไปไหนนะครับ แต่ว่า มีข่าวลือแปลกๆนะครับว่า ไอตัวคาโนะเนี่ยมันเป็นคนบ้า สติไม่ดีนะครับ เคยมาอาละวาดโวยวายว่า ไอหมู่บ้านแห่งเนี้ยมันเป็นพวกกินเนื้อมนุษย์ระวังไว้ให้ดี มันเป็นพวกวิปลาสนะครับ คือตะโกนโวกเวกโวยวายแบบนี้นะครับทำให้ มีข่าวลือต่างๆนานามากมายสำหรับนายคาโนะ ที่เป็นนายตำรวจคนก่อนก่อนที่ตัวพระเอกจะเข้ามาดูแลนะครับ ทีนี้นะครับพออยู่หมู่บ้านนี้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับ จากที่มัน ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรนะครับ มันก็มีความผิดปกติบางอย่าง เกิดขึ้นนะครับทำให้พระเอกเนี่ยจะต้องเดินทางเข้าไปจัดการนะครับ นั่นก็คือ ตระกูลโกโตะนะครับซึ่งเป็นแบบชายฉกรรจ์ประมาณ 3-4 คนนะครับวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาแล้วก็แจ้งกับไดโงะอากาวะหรือว่าพระเอกของเราว่า คุณยายของเขานะครับคุณยายในตระกูลโกโตะของเขาเนี่ย ถูกหมีทำร้ายนะฮะจนตายนะครับอยากจะให้ไอ้ตัวพระเอกเนี่ยเข้าไปช่วยเข้าไปดูหน่อยนะครับพระเอกมันก็ รีบวิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปนะฮะทำงานอย่างที่คุ้นเคยอย่างที่เคยทำมานะครับเขาก็วิ่งเข้าไปตรวจสอบศพคุณยายนะครับปรากฏว่า คุณยายเนี่ยสภาพ เละมากนะครับ มีชิ้นส่วนหลุดขาดออกจากกันด้วยนะครับ ไอ้พวกตัวตระกูลโกโตะที่เป็นชายฉกรรจ์ทั้ง 3 4 5 คนเนี้ยเขาก็บอกว่าคุณยายเนี่ยโดนหมีทำร้าย เราจะต้องจัดการมันนะถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการมันเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ ไอหมีตัวเนี้ยมันทำร้ายคุณยายจนถึงแก่ชีวิตเนี่ย พวกเราเนี่ยแบบ เศร้าใจมากเลยนะครับ พยายามแบบ บอกกล่าวกับตัวพระเอกด้วยความตื่นตระหนกนะครับแต่เมื่อพระเอกตรวจสอบไปที่เกิดเหตุเนี่ยกลับพบว่า แขนของคุณยายนะครับมีรอยฟันของมนุษย์ อยู่นะครับซึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นรอยฟันของใครนะครับไอ้พระเอกก็เริ่มนึกในใจนะฮะว่า ถ้าเป็นหมีจริงมันไม่น่าจะมีรอยฟันของมนุษย์อยู่ตรงนี้นะครับเขาก็เลยพานึกถึงข่าวลือที่ คาโนะเคยอาละวาดและบอกว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นพวกกินคนนะครับ พระเอกเนี่ยมันก็เลยรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยนะครับ เขาก็เลยหยิบนิ้วในที่เกิดเหตุนะครับส่งให้นิติวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบ ลายนิ้วมือนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอตัวชายฉกรรจ์ 4-5 คนที่เป็นคนเจอศพคุณยายนะครับเขาก็มาตามไอตัวพระเอก อากาวะของเราไปอีกครั้งนะครับบอกว่าให้ไปตามล่าหมีกันเถอะ หมีพวกนี้มันอันตรายมากถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยมันอาจจะทำร้ายคนอื่นได้อีกนะครับคุณยายก็ตายไปแล้วนะเป็นคนในตระกูลเก่าแก่เนี่ย เราไม่อยากให้มันมีเรื่องอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้นะครับเขาก็เลยติดตาม พวก วัยรุ่นชายฉกรรจ์ต่างๆที่อยู่กับตระกูลโกโตะเนี้ยเข้าไปในป่านะครับ แต่ตั้งแต่แรกเลยนะฮะตั้งแต่ที่มาอยู่หมู่บ้านเนี้ยไอ้คนพวกนี้มันก็มีพฤติกรรม แปลกประหลาดทำให้พระเอกสงสัยเนี่ยอยู่หลายครั้งหลายครานะครับ พอเข้าไปในป่านะฮะ อยู่ๆไอ้ชายฉกรรจ์ก็หันมายิงปืนใส่เฉียดหูเข้าไปนิดหน่อยนะฮะ ปั้งนะฮะ ไอ้พระเอกเนี่ยก็ตกใจว่ามึงเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย นะครับหรือบางทีก็หัน ปากกระบอกปืนมาทางพระเอกแล้วก็บอกว่าล้อเล่น ฉันแค่ล้อเล่นเองไงอย่าซีเรียสไปเลยนะ พระเอกก็แบบรู้สึกว่ามันไม่น่าไว้วางใจนะครับอยู่ๆมึงจะเอาปืน มาจ่อหน้ากูแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ หรือว่าจะอย่างเช่นไปเจอเด็กนะฮะ ในคณะเดินทางที่เข้ามาด้วยเนี่ย ไอเด็กคนนี้อายุอานามก็เป็นแค่วัยรุ่นแบบ ไม่กี่ปีนะฮะน่าจะประมาณ14 15ไม่เกิน17อะไรประมาณนี้แต่มันกลับใช้ ปืนคล่องแคล่วว่องไวนะฮะ แล้วก็มี การกระทำอะไรที่มันดูผิดปกติวิสัยที่ไม่น่าจะใช่คนปกติทำนะครับสำหรับ ชายฉกรรจ์หนุ่มของตระกูลโกโตะนี้นะครับ มันทำให้พระเอกเนี่ย ยิ่งนึกเชื่อมโยงไปถึงคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจคาโนะที่เคย กล่าวเอาไว้ด้วยนะครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปนะฮะ เขาก็ พยายามใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับแล้วก็เล็งเห็นว่า มีคนทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่นะครับเขาก็เลยสอบถามว่ามันเป็นพิธีอะไร คนในหมู่บ้านเขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นพิธีที่จัดให้กับ คุณยายตระกูลโกโตะที่ตายไปนะฮะเป็นการแห่ศพตามธรรมเนียมนะครับเพื่อทำพิธี ประมาณนี้นะฮะ ทีเนี้ยระหว่างที่เดินไปนะครับ เขาก็กลับไปพบกับลูกสาวของ คาโนะ นายตำรวจคนนั้นนะครับมาดักรออยู่แถวๆนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่า ไอ้พวกเนี้ย มันฆ่าพ่อของฉัน แล้วมันก็กินคนด้วยนะฮะ คนในหมู่บ้านเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจเริ่มหงุดหงิดนะฮะอยากจะมาตืบไอ้เด็กนี่เหลือเกินนะฮะ ไอ้เด็กคนนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่เชื่อนายลองเปิดในถังนั้นดูสิถังที่แบกศพยาย โกโตะมาเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยเพราะไอ้พวกนี้แดกไปแล้วไงล่ะ นะครับ ไอ้พระเอกเนี่ยเขาก็เลยยิ่งแบบ ฉงนใจนะฮะเริ่มสงสัยเริ่มเชื่อมโยงนู่นนี่นั่นเข้าไปอีกนะฮะรอยฟันที่เห็นบนแขนชิ้นส่วนในป่านะฮะ แล้วก็สภาพมันไม่น่าจะใช่หมีกัดนู่นนี่นั่นนะครับเขาเลยเชื่อมโยงเริ่มรู้สึกว่า ไอ้หมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตระกูลเนี้ยมันเริ่มมีอะไรแปลกๆนะครับ พอไปถามรายละเอียดกับคนรอบนอกหมู่บ้านนะฮะที่เป็นชาวบ้านที่แบบไม่ได้สนิทสนมกับตระกูลโกโตะเท่าไหร่ก็ ปิดปากเงียบพยายามไม่พูดถึง ตระกูลนี้นะฮะ แล้วก็พยายามปิดบังอะไรบางอย่างนะครับมันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยจะต้องสืบหาความจริงให้ได้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนี้กันแน่นะครับความจริงไอ้แนวนี้มันก็มีเคยสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้นฉบับการกินเนื้อมนุษย์เลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นของแอนโทนีฮอปกินนะครับที่ เป็นตำนานนะฮะของฮันนิบาลในเรื่อง Silence of the Lamb นะฮะหรือว่าอำมหิตไม่เงียบเนี่ย เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบ โลกภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการกินเนื้อมนุษย์ในช่วงแรกๆเลยนะครับ ในญี่ปุ่นเองเนี่ยมันก็มีฆาตกร ที่กินเนื้อมนุษย์ของญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆอยู่นะครับที่ชื่อว่าอิเซสังวะนะฮะอันเนี้ยทุกคนก็ไปอ่านประวัติของแกกันได้นะครับ รู้สึกว่ามันแอบจะคล้ายๆลุงพลนิดนึงนะฮะ ชีวิตแกนะ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองไปติดตามกันได้นะครับกับซีรีส์ GANNIBAL แล้วก็ การ์ตูนเรื่อง GANNIBAL นะฮะ มันเป็นการ์ตูนแนวแบบ สยองขวัญ สำหรับใครที่ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าเลือดสาดนะครับหรือว่ามี เรื่องราวโหดๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับมันเลยมีเรทบอกเอาไว้ให้ตรงหน้าปกแล้วนะครับ แต่ว่า จุดเด่นของเรื่องราวนี้ก็คือ มันจะชวนให้ติดตามเกี่ยวกับความเป็นไป ของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระเอกมีอดีตยังไงนะฮะและหมู่บ้านแห่งนี้มันซ่อนความลับ อะไรไว้นะครับมันทำให้แบบเรา อยากจะดูตอนต่อๆไปนะฮะเพื่ออยากจะทราบความจริงที่เกิดขึ้นในเรื่องราวนะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความลึกลับน่าค้นหานะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลโกโตะเองนะครับ หรือว่าชาวบ้านรอบๆนอกนะครับ ไอตัวคาโนะตำรวจที่หายไปนะครับกับลูกสาวของเขาแล้วก็นายตำรวจประจำพื้นที่เนี่ยทุกคนมันดูน่าสงสัยมากๆนะครับมันทำให้แบบว่า รู้สึกได้ว่า น่าติดตามนะครับ แต่ว่า เป็นเรื่องแนวๆนี้แล้วมันพยายามจะทำบรรยากาศให้วังเวง คือถ้ามันเป็นซีรีส์เป็นหนังอย่างเงี้ยผมเข้าใจได้นะครับมันก็จะมีบรรยากาศนั้นจริงๆนะเพราะว่าอยู่ในหิมะแล้วมันก็จะ วังเวงแล้วก็ชวนขนลุกอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าพอมันเป็นลักษณะของการ์ตูนแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ มันยังสื่อ ความน่าขนลุกได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะถ้าเทียบกับ อย่างจุนจิอิโต้นะครับหรือว่าการ์ตูนอย่างเรื่องสกายไฮที่มันวาดไม่ค่อยสวยเลยแหละแต่ว่า บรรยากาศนะครับหรือความน่ากลัวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ได้มากกว่าในเรื่องกันนิบาลนะครับเพราะเนื่องด้วยลายเส้นเนี่ยมันดูขัดกับบรรยากาศ ในตอนนั้นนะฮะมันก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สำหรับผมนะครับแต่ว่าในด้านการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย มันทำได้ดีจริงๆนะครับ GANNIBAL เนี่ยก็เลยเป็นการ์ตูนที่ ครบเครื่องนะฮะทั้งความตื่นเต้นเร้าใจสยองขวัญดราม่านะครับการเดินเรื่องเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับมันจะค่อยๆปูพื้นไปให้ตัวละคร มีที่มาที่ไปอย่างไรและให้น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการแบบความสมจริงมากก็แนะนำให้ไปดูฉบับซีรีส์นะฮะของกันนิบาลนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ตูนเนี่ย ความ น่าขนลุกนะครับความน่ากลัวมันก็อาจจะถูกลดทอนลงไปบ้างแต่ว่า ในเนื้อเรื่องเนี่ยยังไงก็สนุกแน่นอนนะครับ แต่ว่าเนื้อหาบางช่วงบางตอนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันรุนแรงเกินไปนะครับสำหรับใครที่ ไม่ชอบพวกเลือดนะฮะหรือว่าอะไรสยองขวัญนะครับ สรุปเลยก็คือกันนิบาลเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆแนวนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ